นะคะเสื้อ fur เนาะเดทชีฟองรวมทวิตโอ้ยเยอะแยะเสื้อยืดชายอีกหนึ่งลูก เอ็ม ศูนย์ แปด เราเหลือแค่ลูกรีวิวปะ นะคะลูกค้าค่ะได้ยินเสียงแอดมินชัดเจนไหมพี่ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ
แบตหมดแล้ว
เหลือแค่ลูกรีวิวปะ โอเค เหลือแค่รีวิว only แล้วลูกค้า เออ
ไหมพรมเด็กมีหลุดจองด้วย
ไหมพรมเด็ก C
ดับเบิลยู ศูนย์
ดับเบิลยู ศูนย์ เจ็ด
ศูนย์เจ็ดเหรอ
ศูนย์เจ็ด
อ้าวแล้วศูนย์หนึ่งอ่ะ
ศูนย์ หนึ่ง เป็น body ไงเออ ศูนย์ หนึ่ง เป็นตัว body เด็กลูกค้าอ่ะเดี๋ยวให้ดูขนมิงเด็กไปเรื่อยๆก่อนนะลูกค้าจ๋าขนมิงเด็กเป็นอะไรนี่เป็นขนปุยปุยฟูฟูแบบนี้เลยลูกค้า หมดแล้วเดี๋ยวต้องรอรอบหลุดจองช่วง อ๋อเย็นๆค่ำๆนะพี่นะเผื่อมีคนไม่โอนยอดหรือว่าถ้าแน่นอนก็คือพรุ่งนี้หนูจะอัปเดตงานหลุดจองแน่นอนลูกค้าใครที่จองมาได้แล้วแต่ว่าไม่ได้โอนยอดภายในวันนี้นะคะลูกค้าจะมีอัปเดตงานหลุดจองวันพรุ่งนี้นะน่ารักตัวนี้ก็น่ารักถ้าไม่ทันไหมพรมมาเอาตัวขนมิงแทนได้ไหมจ๊ะ นะคะและลองดูเป็นตัวงานขนมิงแทนไหมตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะคะ สองพันสองร้อย จะเน้นไปทางแบบขนฟูฟูปุยปุยน่ารัก รุ่นนี้ก็น่ารักลูกค้า อันนี้ลูกใหม่ก็มี
อยู่ข้างในหรือเปล่าเอาออก
ลูกใหม่ก็มีนะลูกค้าอันนี้ลูกใหม่ยังว่างลูกค้าจ๋า
อุ้ยอันนี้เป็นมิกกี้เมาส์ข้างหลัง
เออ
ความลงความลับอ่ะ
อะไรเหรอ ตกใจ <laughs> โอ้แม่แท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กนะคะ แม่แม่ด้วยกันมาดูเลยลูกค้าสวัสดีลูกค้าห้าสิบท่านนะคะใครเพิ่งเข้ามากดแชร์ได้เลยลูกค้าแชร์ไลค์ได้เลยแชร์ไลค์ได้เลยนะคะวันนี้ตอนนี้เราเปิดตัว ขนมิงเด็กเพิ่งมางานแรกนะรอบบ่ายลูกค้า นะคะขนมิงเด็กขนมิงเด็ก เน้นเน้นทรงสเวตเตอร์อันนี้เน้นเด็กโตเหมือนเดิมลูกค้า เน้นเด็กโตเหมือนเดิมนะคะทั้งไหมพรมทั้งขนมิงเลยมีทั้งแบบคาร์ดิแกนมีทั้งสเวตเตอร์ สวยๆเลยจ้าพี่ สองพันสองร้อย รหัส ซี เอฟ ลูกใหม่
ลอลิงหกหก
รอลูกใหม่
ลูกลูกใหม่ตอเต่าศูนย์สี่
ต่อเต่าศูนย์สี่แต่ถ้าใครจะเอาลูกที่พลอยโชว์ลูกค้าราคาเท่ากัน สองพันสองร้อย ลอลิงหกหกค่ะแม่ลอลิงหกหกนะคะลูกค้า อันเนี้ยมาเอาได้เรื่อยๆนะเพราะว่าขนมิงหนูอะนะคะได้มาเยอะ เยอะในที่นี้คือแค่หลักประมาณสิบยี่สิบลูก <laughs> ได้มาเยอะแค่นี้เลยลูกค้า วันนี้วันนี้มีศูนย์ห้าเก้าได้ไหมนะคะวันนี้มีมีตัวเอ่อแฟชั่นศูนย์ห้าเก้า ลูกค้าแฟชั่นศูนย์ห้าเก้าตู้ใหม่เอามาเปิดเหมือนกันนะลูกค้ารอติดตามในไลฟ์นี้ได้เลยอุ้ยน่ารักเนี่ยแก๊ง แก๊งขาวเขียว แก๊งขาวเขียว นะคะตัวนี้ลอลิงหกหกลูกรีวิวลูกใหม่ ต่อเต่าศูนย์สี่ นะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยรอบบ่ายสวัสดีค่ะ มาแล้วลูกค้ากินข้าวอิ่มแล้วชาร์จแบตเต็มแล้วนะคะมาลุยกันต่อรอบบ่าย อยากดูอะไรคอมเมนต์มาบอกได้เลยมาถามได้เลยลูกค้า นะคะ ถ้าทันเดี๋ยวมาเปิดให้รัวๆเลยลูกค้าจ๋า นี่ มันมีงานที่แบบว่า หลายตัวที่ยังว่างจองอยู่นะลูกค้า หนูดูอ่าโลออก เออเดี๋ยวดูก่อนตัวไหนมีตัวไหนว่างจองบ้าง นะคะ บิวศูนย์สองพันเก้าก็ยังมีนะลูกค้าตัวเสื้อผ้าเด็กแฟชั่นหน้าหนาววันนี้รอบบ่ายนอกจากขนมิงแล้วมีตัวปากก้าเด็กด้วยลูกค้าปากก้าเด็กยีลิซ่ายังไม่ได้เปิดเลยแม่ นะคะศูนย์ศูนย์สาม เจ เมื่อเช้านี้รีบไปเอาลูกค้า นะคะ ศูนย์ห้าเก้าเปิดไลฟ์นี้ค่ะพี่กระโปรงยีนยาวอยากดูกันไหมกระโปรงยีนยาว นะคะกระโปรงยีนยาว โอ้ยีนยาวยกลูกราคาเบาๆสองเออสามพันเก้าก็กระโปรงยีนสั้นสองพันเก้าลูกค้า นะสายเดี่ยวอ๋อลืมตัวงานสายเดี่ยวเลยนะคะชุดเซ็ตกำมะหยี่กระโปรงเทนนิสยีนขาสั้น นะคะกางเกงยีนทรงบอย ยังว่างจองลูกค้าสามารถจองเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะ เดทคอตตอนเวียดเนี่ยน่าเปิดมาก บูทโลลิต้าเหลือแค่สามแล้วพี่ บูทโลลิเหลือแค่สามก้อนบูทโลลิสองพันห้าสวยด้วยน่ารักด้วยลูกค้ารีบไปเอานะบูทโลลิเหลือแค่สามก้อนแล้วตอนนี้ นะคะจะใกล้จะหมดแล้วใกล้จะติดจองหมดแล้วลูกค้าค่ะ นะคะ body ด้านหลังสามพันเก้าค่ะพี่
แต่ว่าหมดแล้ว
แต่ว่าหมดแล้วนะหมดแล้วยังไม่ได้เก็บลงลังให้ลูกค้ายังไม่ได้เก็บลงถุงให้นะคะยืมเป็นพรีเซนเตอร์ก่อน <laughs> ยืมเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ ลอลิงหกหกนะลูกค้าอันนี้รอบบ่ายมาเปิดเป็นงานขนมิงขนมิง เปิดเป็นงานขนมิงให้ น่ารักเหมือนกันลูกค้า item งานหนาว งานหนาว งานหนาวปีนี้นะ มีให้เลือกเยอะเลย ไหมพรมเด็ก ขนมิงเด็ก เดทเด็กแฟชั่นฤดูหนาวนะคะ ลูกค้า สี่สิบห้าโลนะ สองพันสองร้อย งานใหม่มาก พี่ นะคะ ใหม่มากๆ ไซส์จิ๋ว ไซส์เด็กโตก็คากันไปเนอะลูกค้าเน้นๆทรงสเวตเตอร์นะคะ ใครอยากได้ต่อเต่าศูนย์สี่นะ ลูกค้าหรือจะเอาลูกที่โชว์เลยอยากได้งานตามนี้ได้ลายตามนี้ก็ลอลิงหกหกเดี๋ยวให้น้องแพรโชว์เลยลูกแพรโชว์เลยลูก น้องแพรโชว์เลย นะคะ เดี๋ยวหนูไปต่องานต่อไปขอแวบมาเป็นเสื้อ แฟชั่นศูนย์ห้าเก้าก่อนลูกค้า เพราะว่า อันนี้งานขายง่ายเลยขายดีด้วย งานขายง่ายขายดีด้วยแล้วล็อตใหม่จึ้งด้วยลูกค้าค่ะ นะ เดี๋ยวต่อไปเปิดแฟชั่นศูนย์ห้าเก้าให้นะคะ สั่งของวันนี้จองวันนี้โอนก่อนสามทุ่มได้ส่งพรุ่งนี้หมดทุกเจ้าลูกค้า ได้ส่งรอบวันพรุ่งนี้หมดทุกเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้อยากได้ของไวสีดำน่ารัก ใครอยากได้ของไวได้อะไรคือรีบโอนยอดได้เลยนะคะ ไปต่อศูนย์ห้าเก้าเลย